สวัสดีค่ะ พบกับช่องใครๆก็ทำได้ Channel by yui กันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ยุ้ยจะมาชวนทำปลาไข่ทอดกรอบกันค่ะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันได้เลยค่ะ บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ ปลาไข่หาซื้อได้จากห้างสรรพสินค้าทั่วไป ถุงนี้ สามร้อย กรัม ซื้อมาในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ นำไปล้างในน้ำเกลือสักประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราไปผสมแป้งชุบทอดกันค่ะ แป้งทอดกรอบ ยี่ห้ออะไรก็ได้ หนึ่งร้อย กรัม รสดีรสไก่ หนึ่งช้อนชา น้ำปูนใส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ผสมให้เข้ากัน แป้งจะไม่เหลวจนเกินไปหรือข้นจนเกินไปนะคะ ปลาไข่ที่เราล้างไว้แล้ว แป้งทอดกรอบ แล้วก็แป้งที่เราผสมไว้ค่ะ เกล็ดขนมปัง นำปลาไข่มาชุบแป้งแห้งก่อนนะคะ คลุกให้ทั่วนำมาชุบแป้งเปียกค่ะ ให้ทั่วเช่นกัน แล้วนำมาคลุกกับเกล็ดขนมปังนะคะ เกล็ดขนมปังสามารถใช้ละเอียดกว่านี้ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ คลุกให้ทั่วตัวปลานะคะ แล้วก็พักไว้ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานำปลาไปทอดกัน ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ วิธีเช็คว่าน้ำมันใช้ได้หรือยัง ให้นำเกล็ดขนมปังลงทอดค่ะ ถ้าเกล็ดขนมปังฟูขึ้นมา ก็แสดงว่าน้ำมันของเราร้อนได้ที่แล้วค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ ทอดให้เหลืองตามชอบเลยค่ะ หลังจากที่เราตักปลาขึ้นแล้วนะคะ ให้ตักเศษเกล็ดขนมปังนะคะ ออกทุกครั้ง เพื่อที่การทอดปลาครั้งใหม่จะได้สวยค่ะ เสร็จแล้วค่ะปลาไข่ของเรา พักให้เย็นแล้วนำมาจัดใส่กล่องค่ะ เราจะขายในราคาตัวละ ห้า บาทหรือ เจ็ด บาท แล้วแต่ต้นทุนของปลาที่เราซื้อมา และแต่ละพื้นที่ก็อาจจะขายไม่เหมือนกันนะคะ ทานคู่กับน้ำจิ้มไก่อร่อยเลยค่ะ ทำง่ายใช่ไหมล่ะ ลองมาทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย